ดูไพ่ยิปซีกับหนูบีจอมโหดค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดไพ่ความรักแบบ random นะคะ มีฝั่งเราแล้วก็มีฝั่งเขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ บีก็จะมาดูว่าแบบรูปแบบความสัมพันธ์มันเป็นยังไง ถ้าใช่ก็คือไปต่อกับบีนะคะ บีก็จะถามเรื่อยๆตามหน้าไพ่ตามสิ่งที่ต้องถามแบบความรู้สึกความต้องการอะไรอย่างนี้ โอเค ขอดูหน่อยค่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ กรณีแรกนะคะ คือเราอะได้เจอกับคนที่แบบว่าค่อนข้างตรงตามสเปค หรือตรงตามกับที่ขอพระแม่ไว้ <laughs> แต่ว่าเหมือนไพ่บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเราเองอะก็มีแผลใจ หรือมีปมอะไรในอดีต บางคนอาจจะแบบไม่เคยมีความรักเลยก็ได้ หรือแบบบางคนอาจจะเหมือนกับผิดพลาดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าแบบให้เราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราแบบคู่ควรกับความรักที่ดี แล้วก็คนคนนี้ที่เข้ามาเราจะรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ผูกพันเป็นพิเศษ มีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กับเขา เขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของเรา แต่ว่ามันเหมือนกับว่าการที่เราจะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ตัวเราก็ต้องแบบสบายๆ แล้วก็ต้องชัดเจนว่าตัวเองอะเป็นใครและต้องการอะไร แล้วก็ต้องรักตัวเองอะค่ะ romantic feeling ก็คือแบบว่าทำให้ตัวเองอะรู้สึกมีความสุขด้วยตัวเราเองในทุกๆวัน แล้วคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันน่าจะเป็นไปได้ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของเรากับเขาหน่อยค่ะ หรือได้คบกันแล้วหรือเปล่า เหมือนความสัมพันธ์อะได้เลื่อนขั้น ยังไงสิ แล้ว เครื่องบิน จากไม่เคยบินผ่านก็บินผ่านในวันนี้ หรือเป็นรักทางไกล ปกติเป็นเสียงตุ๊กแก ยังไงสิ สักครู่ค่ะ งงมาก แต่คิดว่าน่าจะใช่ กรณีแรก <laughs> แต่ยังคิดกรณีที่2ไม่ออกนะ กรณีแรกคือเราอาจจะมีตัวเลือก อาจจะเป็นสลับฝั่งก็ได้นะคะ เราเป็นเขา เขาเป็นเรา กรณีแรกตัวเราอะค่ะ อาจจะมีตัวเลือก ทางเลือกเดิมที่มีอยู่แล้วอะ เขาอาจจะเป็นคนราศีธาตุดิน แต่ว่ามันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่บีคิดว่าเขาก็น่าจะชัดเจนกับเราประมาณนึง แต่เหมือนความสัมพันธ์ของเรากับเขามันเนิบๆ แล้วทีนี้เราอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเขาอาจจะเป็นแบบ ราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด่นๆที่พิจิก หรืออาจจะเป็นธาตุลมราศีกุม เป็นคนที่เรามาถามถึง คนธาตุน้ำเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เรามาถามถึง เพราะว่าอีกฝั่งนึงอะ พลังงานแบบธาตุลมกับพิจิกอะค่อนข้างสูง มันเหมือนคนคนนี้ค่อนข้างแปรปรวน แล้วก็เข้าหาเราอะอย่างชัดเจน แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาอะชอบเราถูกใจเรา แล้วก็ต่อให้มันมีช่วงที่เขาหายไปอะ เราก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกของเขาอะว่าแบบว่าเขาต้องการให้เราสนใจ เขาอยากได้รับความสำคัญจากเรา ซึ่งเราก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์น่ะ ของเราอะมันดันดูเหมือนจะเติบโตขึ้นกับคนที่เป็นแบบราศีธาตุดิน บีรู้สึกว่าเราอาจจะได้แบบว่า เหมือนกับ ได้ความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ในเร็วๆนี้ หรือความสัมพันธ์ของคนราศีธาตุดินน่ะ มันก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ จับต้องได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังแล้วอะ กับคนราศีธาตุดินน่ะ กรณีที่2สรุปก็ไม่มีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวบีขอไปคิดกรณีที่2ก่อน โอเค ส่วนกรณีที่2คือบีคิดว่าเราอาจจะอยู่ในแบบ สถานการณ์ที่มันแบบกึ่งๆเหมือนเราเป็นตัวเลือก หรือถ้าเราแบบว่าคบกันแล้วหรือเป็นแฟนกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วอะ มันเหมือนกับคนคนนั้นอะเขาไปมีคนอื่นอะไรเงี้ย เขาเหมือนกับ ไม่ได้หยุดอยู่ที่เราขนาดนั้น เราก็เลยแบบเปิดตัวเลือกให้กับตัวเองบ้างประมาณเนี้ย พอเราเปิดตัวเลือกให้กับตัวเองอะ มันเหมือนแบบความสัมพันธ์อะ หรือว่าฝั่งของคนที่เรามาถามถึงอะ เขาดูเหมือนจะแบบ จะแปรปรวนนิดนึง เขาอาจจะแบบกำลังตั้งคำถามกับเราว่าเฮ้ยเราจริงจังกับเขาแค่ไหน หรือแบบเขาสำคัญกับเราแค่ไหน อาจจะทำบางอย่างที่แบบดึงดูดความสนใจจากเรา แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย มันก็ดูเหมือนจะแบบชัดเจนแล้วก็จริงจังมากขึ้น อะไรที่มันเหมือนแบบมันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์อะ มันเหมือนมันก็จะถูกแก้ไข แล้วก็มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีขึ้นต่อจากเนี้ย มันดูแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ เราจะโตไปด้วยกันอะ โอเค เคบีขอดูความรู้สึกที่เรามีต่อเขานะคะ เรารู้สึกยังไงกับคนที่เรามาถามถึง เรารู้สึกยังไงกับคนที่เรามาถามถึง นึกถึงหน้าคนที่เรามาถามถึงให้ชัดๆนะคะ โอ้โห The Star ปล่อยมือฉันให้จบกันไป จะดึงจะยื้อไปเพื่ออะไร เมื่อเธอไม่ได้รัก เธอไม่เคยรัก ขัง ฉันไว้ทำไม เราอะชัดเจนมากเลยว่าเราต้องการความสัมพันธ์ ต้องการความสัมพันธ์ ต้องการแบบเรากับเขาอะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย เรารู้สึกว่าเราปลงๆได้ประมาณนึง เราก็มองว่ามันแบบเป็นบทเรียนนึงให้กับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยทำให้เราแบบว่าได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ได้กลับมาแบบ เหมือนได้กลับมาเป็น ตัวของตัวเองอีกครั้งนึงอะ มันเหมือนประมาณว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะปล่อยวาง จากเขา แต่เราก็ยังเหมือนกับว่าไม่ได้ตัดจบกับเขา แต่เราจะไม่คาดหวังอะไร และมันเหมือนตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแบบรักตัวเอง ดูแลตัวเองได้ และกำลังมีความสุขในชีวิตของตัวเองมากขึ้น และมันเหมือนเราอาจจะรู้สึกประมาณว่าแบบเราอะได้ชัดเจนไปแล้วว่าเราต้องการอะไรจากเขา จากเนี้ยมันเหมือนเราก็จะมีขอบเขตของตัวเอง แล้วเราก็จะเคารพขอบเขตของเขาด้วย เรารักเขาไหมล่ะ หรือยังไง บีว่าเรารักอะเรารักแต่ว่ามันเหมือนเราก็โอเคเราก็ต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองประมาณหนึ่งประมาณเนี้ยมันเหมือนเรารักแต่ว่าเราชัดเจนกับตัวเองว่าเราต้องการอะไร บีคิดว่าคิงเหรียญกับเก้าดาบอะมันก็เหมือนแบบ จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรในแนวของการแบบเห็นแก่ตัว แบบรักตัวเองเอาตัวเองก่อนประมาณนี้ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะ คิงไม้กับแปดกับแปดไม้ก็เพราะว่าแบบเหมือนเรามีโอกาสไงคือเราแบบว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเองหรือแบบไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอะเราอาจจะคิดหรือเราอาจจะรู้สึกประมาณว่าเฮ้ยถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขายังไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบเปิดโอกาสให้กับคนอื่นแล้วเราก็อาจจะต้องชิลๆกับความสัมพันธ์นี้ประมาณเนี้ย มันเป็นแบบความรักบนความเข้าใจอะ เหมือนเราเข้าใจเขา เราก็เลยปล่อยเขา โอเค รักไหมคะขออีกหนึ่งใบนะ <laughs> พูดยากแล้วอะ มันคือเรารู้สึกมั่นคงบีคิดว่าเราก็คงรักแหละแต่ว่าตอนเนี้ยเรารักตัวเอง มันเป็นความเข้าใจอะ แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเรา เขาคาดหวังสูง เว่อร์เวอร์ในความสัมพันธ์นี้ คาดหวังที่จะได้ใช้ชีวิตกับเรามีความสุขร่วมกับเรา มีเราเป็นคนรักมีเราเป็นครอบครัวเลยอะ ทำไมไพ่มันขึ้นว่าเราก็ต้องการแต่เรารักตัวเองอะ แปลว่าการกระทำของเขาอาจจะไม่ชัดเจนเด็กไม้5ไม้กับ2ไม้มันเหมือนกับว่าเขาแบบเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยแบบ การกระทำหรือว่าการแสดงออกของเขาอะบางทีมันอาจจะดูไม่ชัดเจนสำหรับเราหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วแต่ว่าเหมือนเขาอะใช้ความคิดเยอะเขาคิดอะไรแบบเป็นตรรกะเหตุผลเยอะแล้วก็เขากลัวที่จะออกจาก safe zone หรือเขากลัวว่าแบบเขาจะเสียใจประมาณเนี้ย มันเหมือนในความสัมพันธ์เนี้ยตัวเขาเองอะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง 100% อธิบายยังไงดีอะ เขาเหมือนกับ เขาไม่วางใจอะเขาไม่วางใจในความสัมพันธ์ เขากลัวความสัมพันธ์นี้ แล้วบทที่เขากลัวเขาก็อาจจะแบบนิ่งเงียบหรือว่าหายไปหรือกลับไปอยู่กับตัวเองอะ แต่เขารู้ว่าเราเป็นคนที่ใช่อะเขารู้ว่าเขาชอบเราอะ ถ้าถามว่าใครรักใครมากกว่ากันอะคือเขาอะรักเรามากกว่า รู้สึกดีกับเรามากกว่าแล้วก็คาดหวังในความสัมพันธ์จากเราอะมากกว่า อะไรคะ อะไรที่มันทำให้เขากลัว และไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาอาจจะกลัวว่าเรามีแฟนอยู่แล้วก็ได้ หรือไม่งั้นก็คือเขาอาจจะมองว่าเราดีแบบ perfect <laughs> perfect สำหรับเขาแล้วเขาแบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องให้เกียรติคนคนนี้ฉันจะต้องเข้าใจคนคนนี้ที่สุดฉันจะต้องแบบสำคัญสำหรับคนคนนี้ที่สุดมันก็เลยอาจจะทำให้เขาดูเหมือนมีขอบเขตกับเรามั้ง เออ อิหยัง เราต้องการอะไรจากคนคนนี้จริงๆแล้วอะ เราต้องการอะไรจากคนคนนี้ ทันทีทันใด ความชัดเจนในระดับจริงจังอะว่าแบบเธอเลือกฉันใช่ไหมเธอจะให้ฉันแบบว่าเป็นแฟนเธอใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แล้วทำไมเสียงบีหายอะ <coughs> เหมือนเราต้องการรู้ว่าแบบเฮ้ยเราสำคัญกับเขาคนเดียวใช่ไหมเขาเลือกเราคนเดียวแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยมีเราแค่คนเดียวใช่ไหมที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เออ เนี่ยมันเหมือนเขาอยากให้เราแบบชัดเจนมาเลยว่าเราจะแบบต้องการเขาในรูปแบบของคนรักหรือเปล่าเราอยากให้เขาแบบประกาศมาเลยพูดมาเลยว่าเราต้องการเขาในแง่ของการแบบมีความสัมพันธ์กันหรือการเป็นคนรักกันแล้วเราเลือกเขาแล้วอะ แล้วเขาเลือกเราแล้วอะเราต้องการให้เขาแบบชัดเจนกับเราว่าเราสำคัญกับเขาที่สุดแล้วเขาเลือกเราแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาต้องการอะไรจากเรา ก็เหมือนกันป่ะ <laughs> เราได้คุยกันหรือเปล่าทุกคน หรือมันอาจจะไม่ได้ดราม่าขนาดเท่าที่บีรู้สึกตอนแรกป่ะหรือความสัมพันธ์อาจจะกำลังดีขึ้นป่ะ เขาเองอะต้องการที่จะบอกเราอย่างชัดเจนว่าเขาอะ แบบไม่อยากให้เราจากไปไหนอะ10เหรียญเขาอยากจะแบบให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงขึ้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์กับเราแล้วก็อยากจะมีเราอยู่ในชีวิตด้วย เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับเราแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนแบบสถานะกับเรามากขึ้น แต่ถ้าเขายังใจเย็นอยู่ในตอนนี้มันเป็นเพราะว่าแบบเขามองว่าเราดูเหมือนจะแบบค่อนข้างรักตัวเองค่อนข้างอยู่ได้ด้วยตัวเอง โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะใน4เดือนนี้ ยัง อะไร อีกแล้วอีกแล้วอย่าทำตัวอย่างนี้กันนะ <laughs> คุยเองรู้เรื่องเองคนเดียวเลยนะ โอเค โอเค บีรู้สึกว่าเราอาจจะได้รับแบบคำตอบอย่างรวดเร็วฉับพลันทันใจในแบบที่เราอาจจะไม่คาดคิดว่าแบบเฮ้ยเราจะได้คำตอบเร็วขนาดนี้เลยเหรอจากเขาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอทีเนี้ยพอเราได้คำตอบที่ชัดเจนอะจากเขาหรือเขามาทำตัวชัดเจนแล้วก็จริงจังกับเราอะเราเริ่มกลัวอนาคตแล้ว <laughs> เราเริ่มฟุ้งซ่านถึงอนาคตแล้วว่ามันจะแบบเป็นอย่างที่คิดเป็นอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกับว่าเอ้ยเราก็จะถอยมาปรับพลังงานของเราได้ เราอาจจะแบบสตัน10วิกับสิ่งที่เขาจะแบบพูดกับเราต่อจากนี้หรือความชัดเจนที่เขาจะให้เราต่อจากนี้ประมาณนี้เราอาจจะแบบไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเขาตั้งแต่แบบตอนแรกที่เราได้รับความชัดเจนมาเราอาจจะแบบกลัวแล้วเราอาจจะถอยห่างออกไปคิดนิดนึง ส่วนตัวเขามันเหมือนกับว่าค่อนข้างกังวลนะคือเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยอะว่าเขาจะเอาอะไรและเขาต้องการอะไรจากความสัมพันธ์เนี้ย แต่มันเหมือนทีเนี้ยเราน่าจะแบบไปนิ่งหรือว่าไปสตันใส่เขาหรืออาจจะไปบอกเขา ถึงความไม่ชัดเจนในความรู้สึกของเราอะมันทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบเขากลัวจังว่าจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปกลัวจังว่าจะเสียเราไปแต่เขาก็ยังคาดหวังความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเราอยู่ ความสัมพันธ์อะมันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีจุดที่เฮ้ยเราได้แบบแชร์เราได้พูดแบบความรู้สึกที่อยู่ข้างในที่มีต่อกันอะไรเงี้ยเหมือนได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แต่มันเหมือนกับว่า น่าจะเป็นตัวเราเอง มันน่าจะเป็นตัวเราเองที่ เหมือนมีกำแพงนิดๆเหมือนมีกำแพงแล้วก็น่าจะอึนๆหรือว่าเหมือนกับ มันเหมือนกับสิ่งที่เราคาดหวังคือเราคาดหวังความชัดเจนใช่ไหมแต่เหมือนพอเราได้ความชัดเจนแล้วอะเราดันกลัวแล้วเราดันรู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจนซะเองต่อจากเนี้ย ทีนี้เหมือนบทสรุปบอกว่าแบบเฮ้ยเรื่องราวเก่าๆมันจบลงแล้วอะไรเงี้ยให้เราเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านั้นอะอย่าใช้มันมาเป็นความกลัวให้เราแบบ กล้าที่จะ แสดงสิ่งที่เรารู้สึกออกไป <coughs> ถ้าเรายังแบบรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมอะก็ให้แชร์ให้พูดออกไปตรงๆว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกอะไรแล้วเรากลัวอะไร เผื่อว่าเขาจะเข้าใจเรา โอเค แล้วเสียงหายเสียงเหยหมด ขอดูค่ะ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับเขาและสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเรา เป็นการ์ดคำนะ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับเขาอะ อยู่ใกล้ๆเธอแล้วรู้สึกสงบ ฉันซ่อนเธอเอาไว้ในหลายบทเพลง สมบูรณ์แบบ คงเป็นแค่จินตนาการ อบอุ่นจัง ฉันจะทำให้มันดีขึ้น ฉันอยากจะคู่ควรกับเธอ ให้มันเรียบง่าย อยู่กับเธอแล้วโชคดี ชอบเพลงที่ส่งให้ไหม มันเหมือนเราก็รู้สึกดีกับเขามากเลย เรารู้สึกดี เรารู้สึกว่าเขาสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว เราอุ่นใจเวลาที่เราได้อยู่ใกล้ๆกับเขา เราชอบช่วงเวลาที่เราได้ใช้กับเขา แต่คำว่าแบบฉันอยากจะคู่ควรกับเธออะ มันเหมือนกับ ลึกๆเราอาจจะยังรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง หรือเราอาจจะรู้สึกยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์จริงๆ ประมาณเนี้ย เราก็เลยอยากให้แบบทุกอย่างอะมันค่อยเป็นค่อยไปที่สุด คงเป็นแค่จินตนาการอะ มันเหมือนลึกๆเราอาจจะยังแบบไม่เชื่อว่าแบบเขาจะชอบเราขนาดนั้น หรือเขาจะเลือกเราไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้สึกดีที่เราแบบว่าได้อยู่กับเขาหรือแบบว่าได้คุยกับเขา เราอาจจะมีเพลงแทนใจให้กันและกันบ่อยๆกับคนคนนี้ แต่คำว่าฉันจะทำให้มันดีขึ้นก็คือเรายังไม่ได้ปล่อยมือ เรายังไม่ได้ปล่อยมือจากความสัมพันธ์ เขาล่ะ มีอะไรจะบอกกับเรา ปล่อยมือฉันให้จบกันไป จะดึงจะยื้อไปเพื่ออะไร เมื่อเธอไม่ได้รัก เธอไม่เคยรัก เขามีอะไรจะบอกกับเรา อยากถามแต่กลัวคำตอบ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร แต่ฉันยังให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ ทำไมอ่ะ <laughs> พวกเราควรรู้จักกันก่อน ยังไม่รู้จักกันอีกเหรอ <laughs> ฉันซ่อนเธอไว้ในหลายๆบทเพลง แปลว่าบทสนทนาของพวกเรามันน้อยมากเลยใช่ไหม มันหนักขวาใช่ไหม หรือยังไง ทุกคนก็ดีกว่าเธอทั้งหมดนั่นแหละ เอาละ เอ็นดู โล่งใจที่ได้เห็นเธอมีความสุขเธอคู่ควร เอียงอะ เราควรอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเรานะ มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับเธอ ไหนบอกว่ายังให้สิ่งที่ต้องการไม่ได้ไง ฉันไม่อยากรู้สึกผิดตลอดไป เอาอีกทีนึงดิ ใช้คำว่าเราได้ไหม โอเค บีว่าเขาก็กำลังจะแบบแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของตัวเองแล้วแหละ แต่ไม่รู้มันคืออะไรอะ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร แต่ฉันยังให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ ให้อะไรที่ต้องการไม่ได้จ๊ะ ดูซิ โอเค บีคิดว่าตัวเขาอะก็อาจจะยังแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราคิดหรือว่าเรารู้สึกยังไง <laughs> หรือเราเป็นคนยังไงกันแน่อะไรเงี้ย จะแบบให้เขามาแบบแสดงจุดยืนที่ชัดเจนเลยเหรอ จะให้เขามาพูดทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาเลยเหรอ เขาก็ไม่กล้าเหมือนกัน อะไรประมาณนั้น พวกเราควรรู้จักกันก่อน มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบต้องการการสื่อสารที่มากขึ้น ต้องการการปฏิสัมพันธ์ที่มากขึ้นกว่านี้ เขาเองก็น่าจะแบบมีเพลงแทนใจให้กับเราหลายๆเพลงเหมือนกัน เขารู้สึกดีกับเรา แล้วก็ มันเหมือนมันมีความเห็นอกเห็นใจ มันมีความรู้สึกยินดี มันมีความรู้สึกแบบชอบที่ได้เห็นเรา ชอบที่ได้คุย ชอบที่ได้เจอกับเราเหมือนกัน คำว่าเราควรอยู่ด้วยกันอะ แปลว่าเขาอะรู้สึกว่าบทสนทนาของเราสองคนน่ะ มันยังน้อยเกินไป เหมือนเรายังรู้จักกันน้อยเกินไปหน่อย เราควรที่จะอยู่ด้วยกัน เราควรที่จะแบบมาใช้เวลาด้วยกันน่ะ เราจะได้แบบเข้าใจกันมากขึ้น หรือเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นน่ะ ประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่ฉันไม่อยากรู้สึกผิดตลอดไปอะ มันเหมือนกับว่าเขากลัวว่า แล้วถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรกับเรา หรือแบบไม่ได้แสดงความชัดเจนกับเราอะ เขากลัวว่าเขาจะเสียเราไป โอเค คำแนะ ไม่รู้ทำไมนะ แต่เหมือนไพ่บอกว่ายอมรับการปฏิเสธ ไม่รู้ว่าทำไมไพ่ถึงแนะนำอย่างนี้ ให้เรายอมรับการปฏิเสธ ให้เรายอมรับธงแดงในความสัมพันธ์ ถ้าเราเห็นธงแดงในความสัมพันธ์ หรือถ้าเราเห็นแบบ อะไรที่มันรู้สึกว่าเรา มันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่ในตอนนี้อะไรเงี้ย ก็ให้เราแบบรับรู้มันไว้อะ แล้วก็ยอมรับมันว่าตอนนี้มันอาจจะยังแบบไม่ใช่จังหวะเวลาที่เราจะมีความรักความสัมพันธ์ หรืออาจจะยังแบบไม่ใช่จังหวะเวลาที่เราจะพร้อมกับคนคนนี้ หรือไม่ใช่จังหวะเวลาที่คนคนนี้เขาจะพร้อมกับเราจริงๆ คือ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้ามันมีพฤติกรรมอะไรแย่ๆที่เขาทำกับเรา อย่าไปตีความเข้าตัวเองว่าเราไม่ดีพอ ให้เรามองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ของเรากับเขาประมาณนั้น ให้เราทำความเข้าใจเขาว่าเฮ้ยแล้วเขามีแผลใจอะไรทำไมเขาถึงมาทำแบบนี้กับเราให้ทำความเข้าใจเขาให้มากๆอะไรที่มันแบบ ถอยออกจากเราหรืออะไรก็ตามที่มันปฏิเสธเราแปลว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเรากับเขาให้เราตัดจบในใจ แล้วแต่ว่าใบสุดท้ายมันคือการให้เราแบบสร้างความมั่นคงอะ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยความรักความสัมพันธ์อะมันก็คือการให้เราแบบว่าเปิดใจเรียนรู้กันและกันอะ แปลว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการความชัดเจนจริงๆคือเราก็ต้องแบบสื่อสารกับคนคนนี้อย่างตรงไปตรงมาเหมือนกัน เราก็ต้องแสดงออกกับคนคนนี้อย่างตรงไปตรงมาเหมือนกันแล้วถ้าเราชัดเจนแล้วแล้วเขาแบบว่า ยังดูงงๆหรือดูไม่เข้าใจเราหรือดูแบบ ไม่ฟังอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องถอยอะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ใช่ของเรากับเขาอะ บีไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ากรณีที่เขาแบบว่ามาแบบชัดเจนมา love bombing ใส่เราอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกตะขิดตะขวงใจอะเราก็ต้องถอยออกมาหน่อยเราก็อาจจะต้องแบบบอกเขาตรงๆว่าแบบอยากจะใช้เวลาแบบเหมือนเราไม่แน่ใจว่าเธอชอบเราจริงๆหรือเปล่าหรือเธอก็แค่แบบว่าต้องการความรักจากเราเราไม่รู้ว่าเธอรักเราจริงไหมอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบพูดตรงๆอะสื่อสารออกไปตรงๆแต่ว่า อย่าไปคิดว่าแบบทุกๆการกระทำแย่ๆของคนอื่นอะมันจะเกิดขึ้นแบบเพราะเราผิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยในสุดท้ายแล้วถ้าเราแบบว่าตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองได้แล้วเราเรียนรู้จากความสัมพันธ์น่ะมากพออะมันก็แบบไม่ใช่ความผิดของเราขนาดนั้น มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ต้องเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเราจะไปด้วยกันกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ให้เรายอมรับว่ามันมีแบบสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ถ้ายังไม่ใช่ก็บอกตรงๆว่า ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา เรายังรู้สึกว่าเธอเป็นอย่างนี้อย่างนี้อยู่อะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกกลัว เราอยากจะใช้เวลาในความสัมพันธ์ เราต้องอาจจะแบบสื่อสารตรงไปตรงมา โอเคค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ